สบายดีพราะเปพี่นอ้องมัดมนีวัดเนสิภาพเบิง่งอ่ารถหน้าในกรุงเทพเมืองไทยเนาะพี่นอ้องเบิ่งว่าคนไทยเป็นขับรถนี่เก่งขนาดพี่น้องเบิ่งเมืองหน้าแน่นขนาดนี้แต่ว่าไปแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะอาจจะซอกน้อยๆจอย,ยนะออ่างเะอ่ามอเตอร์ไซค์ก็ไปถ่เซนเนาะ เพื่อนข้างบน่ยก็เป็นรถใฟ้าเนาะเปเครื่องก็เป็นเจียข้างเจียมข้างรวนมาตัซะอนาดหนาแน่นเลยเงือพสท่าใช่ไหมพี่น้องแปลว่าส่องข้างนิดหน่อยอ่ายังสามารถเรียนได้เนาะเก่งขนาดได้คนไทยอยู่ไม่บอก đôi với nó, căng mạnh, oh, rất,สวยงาม đây, ở bên đôi đôi phà nó bình cái gì nó ันนี้มาเต็มกันย่างอยื่แถวยันพระขนงพี่น้องภาพพี่น้องเขาชมบรรยากาศรถหน้าเนาะพี่น้องในเมืองไทยนะเหนียนจำไรบึงเบิ้งกูนะขนาดขนาดว่าร้ายเวรร้ายเนาะพี่น้องมอสไซค์นะบึงมอสไซค์ไปได้เซยว่ะเก่งนี่เลยคนครับรถในกรุงเทพเนาะคนไทยครับรถมุดหยอด น,น้าเดี๋ยมทำไดเบ้่งเอาเออน่ะพี่นอ้อดดงเก็บสนุนเลยเครื่องกับรถไฟฟ้าเนะเาะรถคล้องน้านเนี่ยมันรถอันนี้ก็จะเป็นยางพะการลกพี่นอ้องเราแต่งหน้าเก็บ,าบ่าพบรรยากาศให้พี่นอ้องหน่ยเบืบเบ่อ,อนทั้กันเนาะ ก็เป็นแท้ว่าแบบว่าเน็นมาได้ได้หนิไปยู่แถวได้เมื่อนี่แห้งลเอาไปเทวาในนี่แห้งร้ายเนาะพี่น้องแห้งเนนหลายๆๆดุดเดือดเลยแน่นจริงๆ เรียบร้อยวิ่งมาตรงกลางก็มีรถเก๋งรถใหญ่เนาะทางขากสองน้อยเดียวก็เป็นมอเตอร์ไซค์แดงเลยสิครับขับรถเก่งไอ้นี่นี่ยขับว่าไรได้พี่น้องเลยรถยูงเก่งเมืองไทยเนี่ยเน่นเน่านของเมืองหลวงสองน้อยหน่อยมอร์ไซค์เบียดได้เซย เป็นไปทางหนากลยทเป็นสถานี BTS เอเขาน้องพี่น้องเหยียดทางสายเมื่อกี้ทเป็นไปไปทางพระรามซีลงรถหน้าเนียนเลยวนะมอเตอร์ไซค์นี่เหยียดแสงนในตลอดพี่น้องงงันเนียนอนนะขับรถเกี่ยวซานได้บ้ามเป็นว่าอันนี้ว่าได้เนาะ ตัแข้งว่าัสครับโัวเตงเี่ยบมือไทยเนี่เป็นระเบียบรัมันหลายเนาะแล้วก็นี่ยก็จะเล่นเล่นไทยเล่นมันนะโอ้สือยอดสุอยอนี่เป็นยียก็ไม่แล้วพี่ดอกมนเ็อานเหัว ปีงมาจากเอกไม่แล้วพี่น้องท่านะล้วก็ท่านนี้ก็จะไปท่องรอเนาะพี่น้องเรื่องเส้นทางสามเลนเล่นเป็นระเบียบเรียบร้อยดี่ไนดะ้พี่น้องเลยเมืองไทยรถหลายแต่ว่าพเลเรือนเป็นระเบียบนะพี่น้องบดี๋ยวว่าจะไปเบียดสายเบียดข้อจังเช่นะ เออเป็นระเบียบเรียบร้อยการสัาจรกันการจราจรก็เนาะซึ่งเอเป็นรถไฟฟ้าพี่นเนาะรถไฟฟ้าก็นเล่นสวนกันอยู่น้านเนี่ยอันนี้เพราะมันในเมืองเนาะเขาแถวในเมืองนี่แห่งร้ายกว่านี้พี่น้องรถร้ลลายจะว่ากัาไเว้ว่าจะเป็นแดนนี้เนาะเว้ว่าจะเป็นตะหยาดน,นะ รถแบบว่ามีการเป็นระเบียรจรจบ,บอยู่ในโคจรแบบยังดีเลยนะอะเป็นแถวเป็นเลียวไปย่างงาปีนองเบิ้ลหยอดเนาะพอถึงว่าคนไทยเป็นขับรถเกง่ใกงในปีนองเลยนะธรรมดาเนาะรถหลายๆกันเนยแบบว่าไปมากแบบ นี่แหละครับพี่น้องฝาก,ต,าาก,ก,ก,ากติดตามฝากโคตไรโคตรแย่พอแตกไปเด้อจะได้กับี่กำลังใจแน่พี่น้องนีนไมกะท่นี้เด็ะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสบายดีและสวัสดีครับ